สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หน่องก็ทำขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ มี มีออเดอร์ขนมเข่ง ขนมเทียนลูกค้าเพิ่งรับไป มีเอ่อ ขนมเปี๊ยะด้วยมันเชื่อม ไม่ได้ทำหลายอย่างนานแล้วทำรวมกัน ทุกอย่าง ภายในสองวันสรุป ถึงเช้า ประมาณแปดโมงเช้าเลยค่ะมีกุ้ยช่ายด้วยก็จะมีกุ้ยช่ายนิดนึง ก็อย่างขนม ขนมเข่งหน่องก็จะแบบหลายๆสีเนาะแต่ขนมเทียนน่ะก็จะใส่กระทงใบตองแหละเพราะเราไม่มีเวลาจะมาห่อนะ ห่อไม่ไหวอ่ะมันก็หอมนะหอมแบบใบตองแห้งนะคะ อันนี้หน่องก็แพ็คใส่กล่องรอรอลูกค้ามารับนะคะ เขาจะมาบ่ายสาม ลูกค้าอยากกินเอ่อ ซาลาเปาหมูแดงด้วยเห็นเขาบอกว่าจะไปไหว้เจ้าหน่องก็ไม่รู้นะว่า คือส่วนใหญ่ถ้าของไหว้เจ้าอ่ะ ถ้าเป็นสีขาวๆอ่ะนะ ควรจะต้องแต้มด้วยสีแดงอย่างเช่นขนมเข่งอย่างเงี้ย สีขาวก็แต้มสีแดงแต่อย่างที่หน่องทำก็จะมีขนมเข่ง เอ่อข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวธรรมดาเนอะแล้วก็เอ่อ ดอกอัญชันเนอะแล้วก็ใบเตยก็คั้นอย่างดีเลยทุกอย่างนี่คือสีธรรมชาติแต่ว่า เอ่ออย่างแป้งข้าวเหนียวดำเนี่ยก็เอาข้าวเหนียวดำมาปั่นเองนะคะเพราะว่าเราหาซื้อแป้งข้าวเหนียวดำไม่ได้แต่ว่ามันได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หอมหอมมากๆอย่าง ซาลาเปาไส้หมูแดงหน่องก็ ทำ ทำหมูแดงทำอะไรทุกอย่างทำทุกขั้นตอนเนาะมันก็จะหอมแบบกลิ่น เอ่อพริกไทยกับ รากผักชีนะคะอันนี้ถือว่า ก็คือ <laughs> ใช้ได้เลยนะ นานๆหน่องก็ทำทีแล้วพอ <laughs> ตั้งแต่ไปทำงานเรากะจะไม่รับออเดอร์ขนมแต่ว่าพอดีลูกค้าเนี่ยเขาเขาก็สั่งล่วงหน้าเป็นสิบ สิบวันนะคะก็ก็รับออเดอร์มา อืมเนี่ย เรียบร้อยละ <laughs> เดี๋ยวแพ็คของเสร็จก็ เตรียม รอเปิดบ้าน โอเควันนี้หน่องก็แวะมาทักทายเท่านี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้จะยุ่งกับเรื่องน้องแมวเพราะว่าตั้งแต่เขาหาหมอสี่วันแล้วก็กลับมาบ้านได้เอ่อตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสห้าวันแล้วเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า <laughs> ระบบเขา ร่างกายเขาอะ อาจจะเป็นอัมพาตสองขาหลังแต่ว่าเราเรา เดี๋ยวเราไปตรวจเพิ่มเติมอีกในวันวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยค่ะก็ เรื่องเรื่องราวมันก็ค่อนข้างเยอะนะคะก็เอาไว้เดี๋ยววันหลังหน่องมาอัปเดตแล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะเจอกรณีแบบนี้เนาะการที่มีสุนัขข้างบ้านกระโดดเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ทำสัตว์ทำเขาเรียกทำร้ายสัตว์เลี้ยงในบ้านเราจนเกิดปัญหาแล้วทำให้เราอ่ะต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาน้องแมวนะ ก็ ตอนนี้หมดไป แปดพัน กว่าเหรียญ แล้วยังไม่จบเนี่ยต้องรอน้อง เอ็ม อาร์ ไอ ทำตามขั้นตอน มันน่าจะ หมื่นกว่าๆนะ ก็ ประมาณว่าก็ดูแลไปตามขั้นตอน โอเค วันนี้ก็หน่องแวะมาทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ